เราจะเห็นว่ามัน y กำลังสองใช่ไหม ภาพมันคือ y กำลังสอง y กำลังสอง y กำลังสองนะครับแปลว่า y กำลังสองตัวนี้ไม่อะไร อ่า y กำลังสองนะครับไม่ซ้ายกับขวาตะแคงนะมันจะอยู่รูปของการตะแคง มันตะแคงนะครับ ตะแคงปรากฏว่าอะไรสัมประสิทธิ์หน้า หน้าตัวเนี้ยเห็นไหม x ลบสองมันเป็นบวก มันเลยตะแคงด้านด้านอะไรครับ เป็นบวกมันเลยตะแคงด้าน ด้านขวานะครับด้านขวา มันตะแคงทางด้านด้านขวา โอเคนะมันตะแคงด้านขวา เอช เค คืออะไรครับ h เท่ากับเท่าไหร่ครับ h x ลบ h นะครับเนี่ย x x ลบ h แปลว่าสอง h คือสอง h คือสองนะครับแล้ว k ล่ะ k เท่ากับเท่าไหร่ k k นะครับ k เกิดจากอะไร y ลบ k เนี่ยแปลว่า k ของเราต้องคืออะไรครับลบสาม มันคือลบสาม โอเคนะครับลบสามกราฟตะแคงขวา k คือลบสาม โอเคนะครับอ่ะ วิธีการดูเนี่ยครับเราก็ต้องลงอะครับลงละ h เป็นสองนะครับเนี่ยสองอยู่ตรงนี้ สองนะครับตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม ลบสามอยู่ตรงนี้ อันนี้สอง อันนี้ลบสามเพราะฉะนั้นจุดยอดอยู่ตรงนี้ y กำลังสองมันต้องตะแคงทางด้านทางด้านอะไรครับด้านขวา โอเคไหมต้องตะแคงทางด้านขวากราฟก็จะออกมาในลักษณะของแถวๆเนี้ย ตะแคงทางด้านขวานะครับกราฟก็จะออกมาประมาณนี้อ่ะทีนี้เราก็จะไปหาจุด จุดมานะครับจุดมา สมมุตินะครับผมก็ไปหาจุดแถวๆเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันกราฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ <coughs> x เป็นสามนะครับลองดูครับดู x เป็นสาม อันนี้ผมอยากรู้นะครับผมก็หาจุดว่าถ้า x ผมเท่ากับสามเนี่ย x เป็นสาม นะครับแล้วก็มันจะได้ y เท่ากับเท่าไหร่ไปหาจุดมานะครับ x เป็นสามปุ๊บ x เป็นสามนะครับผมก็แค่แทนค่าลงไปเนาะ x เป็นสาม นะเท่าไหร่ครับ สามลบ สองเท่ากับ y บวกสาม ถูกไหมยกกำลังสอง หนึ่งเท่ากับ y บวกสามทั้งหมดกำลังสอง แปลว่าอะไรครับตัวนี้ <coughs> เท่าไหร่ y คืออะไรครับตัวนี้ y คือ <coughs> y คืออะไรครับตัวนี้ แก้สมการออกมานะครับ x เป็นสาม อ่ะเดี๋ยวผมแก้สมการตรงนี้กันนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อ x เป็นสามนะครับ x เท่ากับสาม มันส่งผลว่าได้หนึ่งเท่ากับ y บวกสามทั้งหมดกำลังสอง ยกกำลังสอง ถอดตัวนี้มันถอดรากได้อ่ะหนึ่งเลยเท่ากับ y บวกสาม เวลาถอดรากออกมาจริงๆมันจะออกมาเป็นสองอันนะครับหนึ่งเท่ากับ ลบ y บวกสาม อันหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ นี่ก็คืออีกอันหนึ่งคือหนึ่ง อีกอันนึงคือหนึ่งเท่ากับ ลบ y ลบสาม ซึ่งจับย้ายข้างไปมาตัวนี้ y ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับตัวนี้ ลบสอง y เป็นลบสองนะครับตัวนี้ล่ะ จับย้ายข้างไปมา y มานี่นะครับไอ้ตัวนี้มานี่ก็ y ก็คือ ลบสี่ สองลบสองกับลบลบสองนะครับปรากฏว่าได้ y ออกมาเท่ากับ y เนี่ยออกมาเท่ากับเท่าไหร่ อ่าลบสองตัวหนึ่ง แล้วก็ลบสี่ตัวหนึ่งคือหาจุดพูดง่ายๆผมก็ลงตรงนี้ครับไม่ผมเป็นสามเมื่อกี้เมื่อกี้ผมให้ x เป็นสามผมได้ y ของผมออกมาเป็นลบสองคือตรงเนี้ย อันหนึ่งถัดไปแล้วก็ได้ลบสี่ ตัวนี้ก็คือลบสี่นะครับแล้วผมก็ค่อยๆวาดกราฟไป นะครับกราฟมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สิ่งที่เรารู้คืออะไรครับกราฟมันเนี่ย กราฟมันเป็น y y กำลังสอง กราฟนะครับมันเป็น y กำลังสอง y กำลังสองนะครับเราก็เลยแล้วก็สัมประสิทธิ์ตรงเนี้ยนะครับด้านเนี้ย มันเป็นบวกนะมันก็เลยได้ตะแคงด้านขวา โอเคไหมครับแล้วก็ไปหาจุด เอช เค ออกมา นี่คือสิ่งสำคัญนะครับหาจุด เอช เค ออกมามันก็เลยได้ภาพออกมาตามนี้นะครับเนี่ย ได้มาแล้วพื้ตัวนี้ ตะแคงนะครับอ่าถัดไปครับตัวนี้ <coughs> นี่บ้างนะครับ อ่าตัวนี้จัดรูปออกมามันได้อย่างนี้นะครับ มันต้องเอา x นำหน้าเนาะมันก็ดึงลบออกมาครับ x นี่ดึงลบออกมานะก็เป็น x บวกสามใช่ไหมอย่างเงี้ย บวกสามลบสามลบสามนะครับ ลบสาม ดึงลบออกมาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น x จัดรูปครับ x ลบ h นะครับ x ลบสาม ก็เท่ากับ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองมันคือตัวนี้ ปรากฏว่าตัวนี้มันคืออะไรมันคือ y กำลังสองเหมือนเดิมครับ y กำลังสองนะ y กำลังสอง y กำลังสองครับ ตะแคงครับอยู่ในรูปของการตะแคง ตะแคงอะไรครับปรากฏว่า ไอเนี้ย เนี่ยครับมันติดลบเห็นไหมมันติดลบมันก็เลยตะแคงด้าน ตะแคงด้านซ้ายมันตะแคงด้านซ้าย โอเคครับมันตะแคงซ้าย <coughs> ทีนี้ h คืออะไร h เท่ากับนะครับ h ก็คือเนี่ยตัวนี้ครับคือ x ลบ h เห็นไหม x ลบ h h ก็คือสาม แล้ว y ล่ะเอ่อ k ล่ะ k ตัวนี้คือจุดยอดครับ k คือ อ่าอันนี้ก็คืออะไรครับ y ลบ k ตรงตัวเลยครับ k ก็คือสอง k คือสอง โอเคนะครับอ่า ก็ได้ละ สามกับสองนะครับสามกับสอง ก็ไปหามาครับ x เป็นสามอยู่ตรงนี้ สองครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จุดตรงนี้ก็เนี่ย จุดอยู่เนี่ย จุดอยู่ตรงนี้นะจุด จุดหนึ่งนะครับ คราวนี้มันตะแคงด้านซ้ายเนาะ มันตะแคงไปด้านซ้าย ก็หามาอันหนึ่งครับ นี่ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่อ ชื่อสามถูกไหม ตัวนี้ชื่อ ชื่อสอง ผมก็ไปหาจุดที่มันเป็นสองมา x เป็นสองนะครับ แทนค่า x เป็นสองลงไป ดูนะครับ x ผมถ้าเท่ากับสอง x เท่ากับสองปั๊บ มันได้เท่าไหร่ครับ มันได้สามลบสองเท่ากับ y ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่งก็เลยเท่ากับอะไรครับ หนึ่งเลยเท่ากับ y ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ปรากฏว่ามันถอดออกมามันได้หนึ่งเท่ากับ y ลบสองกับอีกอันหนึ่งคือ คือหนึ่งเท่ากับลบ y บวกสอง แก้สมการนี้ได้ y เท่ากับสามนะครับ แล้วก็อะไร ย้ายข้างไปมาครับ อันนี้ก็ได้ ย้ายไปปุ๊บก็ลบเท่าไหร่ ได้หนึ่งนะครับ ไม่ได้ลบ ไม่ใช่ลบ ได้หนึ่งได้หนึ่ง แปลว่าได้สามกับหนึ่ง ถ้า x เป็นสองนะครับ ถ้า x เป็นสอง x เป็นสอง x เป็นสองนะ จะได้ y เท่ากับหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วก็สามตัวหนึ่งนะครับ ก็มาลงจุด <coughs> x เป็นสองได้ y เป็นสามนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ อันหนึ่งแล้วก็หนึ่งตรงนี้นะครับกราฟก็จะออกมาลักษณะนี้ โค้งๆหน่อยนะครับ ว่ามันโค้งๆ ตะแคงทางด้าน ด้านซ้ายนะครับเนี่ยกราฟของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับปึ๊บตะแคง สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือเฮ้ย y มันกำลังสองนะ แล้วสัมประสิทธิ์มันเป็นไงครับ มันติดลบเนี่ยมันก็เลยตะแคงทางด้านด้านซ้าย แล้วก็ไปหาจุดยอด เอช เค ออกมาโอเคนะครับ แล้วก็หาอีกสองจุดที่ว่าจะลงจุดให้มันสวยๆโอเคนะครับ อ่าถัดไปนะครับ